มาอยู่ก่อน
มาลายูมาลายู
เฮ้ยคนมาลายูเลย
นี่
หันหน้านี่
เอาคุยเลย
แน่นอนโกง
ตรงไหนเขาเปล่าลงไปอ่ะ
Ha, dia last island tu kan. Dia island yang sebelah lagi tu. Island yang sebelah tu nampak tak pokok yang tiga batang kurus tu? Ini sebelah tu dia ada tiga cabang tu kan. Ha, dia kat situ lah depan area-area situ. Faham tak?
โอเค
Boat pink tu kan? Ah, dekat boat pink tu.
กี่ลำมาเรือกี่ลำมาเรือกี่ลำให้เขาเตรียมเรือสองเขาลำหนึ่ง
ของเรา
哪里都没有对过
ที่เรือปั่นอยู่
改天你长大12岁，你什么东西都可以。
เดี๋ยวมันใกล้กว่าเลย
มันก็ต้องปั่นเรือไปอยู่ดีนะแก มาเดี๋ยวได้ลงทุนไง
ได้ครับ
นี่เหลือ
ครับ
เอาฟินใส่ที่เดียวเลย ให้เขามึงเอาฟินให้เขา ไอ้ต้นนี่ ดีนะกูลุงเล็กมา
โอ้ยถ้าไม่มีลูกเล็กก็ได้
ไม่ใช่เดี๋ยวเชือกดึงเชือกไปก่อน เชือกเสือนั่นก็จะไปลงนอกทุ่น ลงตามทุ่นเลยง่ายๆ ให้ลงกลมอ่ะ
แต่ผมลงไปผูกช่วยก่อน
โอเค พอลงไปสุดแล้วก็เดี๋ยวมึงลงตามไอ้พวกสุดเรียบร้อยแล้วก็วิ่งให้ชนกันนะ น้ำตื้นหลอก2 เมตรวะหลอก
ตื้นน้ำตื้น
วิ่งวงกลมไปเลย ใครพายเชือกใครพายเชือกพายสุดอะใช้มือจิกไป ตามทุ่นนะ นี่
เออครับ
ถ้าเจอกระตุกเชือกมันเปลือกันมาเข้ามาดิทุนค่อยขึ้นตามทุน
ใช่ใช่ครับ
ลืมไป
บินจากตรงไหนวะมันต้องหนังบิน
เสื้อไม่รู้เลยนี่ไม่ใช่ปลอดมันไม่ปลอดภัย
ถ่ายรูปถูก
ถ่ายรูปไว้ ลืมถ่ายไว้ยายเนี่ยตัวนี้ของมันอยู่นี่
ไอ้เนี่ยไอ้เรานี่
ไม่แล้วเบอร์เขาเอาของไปตั้งเบอร์แล้วเขาไปตั้งเบอร์ ที่มันจะไม่ถูก เสรี ไม่ปากสั่นเลยค่ะตัว
โอเคสวยงามเอาได้พอถอยแล้วตั้งเนี่ยหลุดเดี๋ยวดันลงเชือก
ตั้ง
ว่าแต่เดี๋ยวดึงมาถึงเราเอารถขึ้นก่อนไปไหมแล้วก็เดี๋ยวค่อยเอาเครนงัดมันขึ้นมา
ไม่แต่ถ้ามันมีแรงได้นะ
ดึงก่อนนะดึงก่อน
ไม่ต้องผูกไม่ต้องผูกมั้ง เอาโอเค ค่อยลง เดี๋ยว
เดี๋ยว อันนี้ไม่ได้
เอาเลยครับ
ไม่ประกอบไปรู้เดี๋ยวพี่ยักษ์ สายอ่ะ สายพี่
ดึงไป โอเคเอาจับเลยจับ
ไปเลย
เชือก
ไม่มีไฟ
อยู่ไหน ฮะ หน้าล่างเขาผูกกันนี่
นี่เอาแบบเส้นเดียวใช่ไหมได้ปล่อยยาวเลย
เส้นเดียวเส้นเดียวปล่อยยาวเลย เพราะมันพิกัดเรามันไม่ชัดเจนไง
อืม
เราจุดกันเลยก็บอก
รายที่2ของปี
<laughs>
เดี๋ยวทำข่าวสวยงามเลย
เออถ้าเจอนี่สวยเลยดิ
ได้ในหนามไหมปะ เดี๋ยวหงายหลังลง บอลนี่ก็รู้อยู่แล้ว นี่ไว้ที่คอ เดี๋ยวอาจารย์จะทำเสื้อไหมเอ๋ยเสื้อเราไม่มีแล้ว ไปเลยดิ ใส่ฟิล์ม ได้ใช่ไหม
เอานะระวังนะ
เออไม่ถึงข่าวมัน
ยืนเขา
มาเดี๋ยวกูพาไปตรงนู้นก็ได้
ตรงนี้คอ
ไประวังกันไหน
ตื่นแรงตื่นแรง
ถ้าจะตรงนี้ก็ตรงนี้แหละตรงนั้นเดี๋ยวเดินหาก็ได้
ไม่เผื่อไปตรงนู้นเพราะเดี๋ยวจะปล่อยเชือกยาวมัน
ได้ครับพี่
ฟังเหรอ
เตียงกลางไปแล้วนะตรงนี้ลึกไหม
แล้วจะได้ลึกตรงนี้เลยมาตรงนี้เลยมาตรงนี้เลยฝั่งนี้เลย
นี่ฝั่งนี้
เดี๋ยวใส่
อ่ะเราจะ
มันบางกูว่าแหละแต่ทีมไม่เหมือนกันไงลงไปผูกก่อนแล้วก็เดี๋ยววิ่งตามเชือก
บอกพี่ต้นไปเดิน
มันโยนไปดูนะ
เดี๋ยวเวียนเรื่องไหม
นี่ถึงเหรอที่ถึง
เอาตรงนี้เลย
อ่ะมาเนี้ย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 
เนี่ยมาถึงนี้
ครับ
มาจอดตรงนี้วะ ไปตรงมาท้ายได้
ได้ครับ
จะเวียนไปด้านนั้นได้ เชือกผูกหาที่ผูกนี่
ออกไหนวะ วิ่งออกไหนนี่วิ่งออกไหนก่อน เดี๋ยวขึ้น
โอเค โอเค
Tak, I babai dia mungkin tak babai dia. Dia bawa berenang. Asal lah dia ni cabut ke?
ขึ้นมา
Dia kata aku tak puas mandi.
โอเค
Oh, <laughs> I want the video. You can tag me on TikTok, okay?
ไอโฟนไม่เจอบ้างไอโฟน
พี่ว่าไม่อะไรว่าปลาหรือว่าอะไรวะ
<laughs>
ใบพัดแตก สองข้าง อะไรนี่แต่ข้างใน
แค่ว่ามันอยู่ในน้ำมันซ่อมได้ไหมงั้น
ทำได้อะผมไม่รู้
ถ้าซ่อมคุ้มกว่าซื้อใหม่ไหมงั้น
ราคาแบบว่าใกล้เคียง
เอาเลยเอาไปเอาเลยครับ
Tak boleh buka dah.
เอาไปเลย อ่ะ
มันเดินไม่ได้มานี่
ได้เดินทะลุกันได้
เอาถังวะ
อธิบายใช่
เอาถังวะเอาถังไป
โอเค
Thank you.
อืม
Thailand really really nice.
มิตรภาพหาดใหญ่
หาดใหญ่
ใช่มิตรภาพมูลนิธิ
Cannot.
อืม
But the memory.
อ๋อ memory อ๋อ memory
Yeah, we can look it back
โอเค
Weh, nampaklah dia masuk selut warna. Okey lah, dia jalan atas selut. Sebab ni tak dalam pun. Diorang boleh berdiri.